อย่างนี้ครับเมื่อวานเครื่องเครื่องมาถึงแล้วแล้วก็เปิดมาวันนี้เดี๋ยวผม จะเอาเครื่องขึ้นไปก่อนลำหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวท่านตรวจเยี่ยมนะครับก็
มันมีกี่ลำ
ตอนนี้ยังมีอีกลำครับผมก็ให้
มีสองลำแต่ตอนนี้อากาศมันกำลังจะทำก็เลยถือโอกาสขึ้นไปก่อน
อ่าได้ก็ให้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปตอนบนเลยครับผม
เพราะว่าคือถ้าวันนี้มันตกมันจะดีเพราะว่าพรุ่งนี้พยายาม ใช่ไหมเขาบอกก็ที่ให้ไอ้แก่งไอ้แก่งกะอีอะไรพวกนั้น ให้ใช้เครื่อง
ท่านผู้ว่าจะลองขึ้นไปดูบรรยากาศบนเครื่องดูอ๋อ ไม่คุมมันจะมีที่บอกว่าเราต้องใช้รถน้ำอะครับ
ครับผม
เพราะว่าไอ้ฝุ่นต่างๆที่มันอันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่เป็น มันจะเป็นคือดิจิตอลหมดเลยครับเวลาเสีย
นี่ตัวไอ้นี่ตัวที่ซื้อใหม่ป่ะ
อันนี้ซื้อใหม่ครับเดี๋ยวเราจะได้อีกตัวหนึ่งครับผมชดเชยชดเชยที่นั่นนะ
ตัวนี้ได้มาประมาณปีไหนครับได้
อ่าขีดสี่ร้อยสี่สองสี่สามสี่สองนี้อันนี้ได้มาประมาณ เกือบสามปีแล้วครับผมสามปีแต่ว่า
ไอ้ตัวที่ปีที่แล้วซื้อได้ยัง ที่บอก
น่าจะไปรับนะครับที่จะไปรับ
ตัวนะอ๋อ
ที่พอ
รุ่นเดียวกันนี่เหรอ
รุ่นอ่าแต่ขีดจะทันสมัยกว่านี้ครับเครื่องยนต์จะทันสมัยเพราะปีปีหนึ่งเราจะได้มีการพัฒนาไปจริงๆแบบมัน จริงครับไม่ยากนะครับเครื่อง กระจายไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันสูญเสียความความเย็นไปแล้ว ทางกายภาพมันแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือก็คือเราเราก็มีนะครับใช้จรวดกับ rocket เนี่ยก็คือใช้ silver iodide แล้วยิงขึ้นไปไอ้ silver iodide เนี่ยมัน ยู เอ วี มาบินเราใช้ silver iodide แต่คราวนี้เครื่องของที่เราให้กองทัพอากาศอ่าทำจริงๆเปิดหน้าต่างจริงมันก็เป็นละอองน้ำนะครับมันเป็นละอองน้ำนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันก็เป็น คือสารทุกตัวเนี่ยมันเป็นสารที่แกจะซื้อที่เราก่อน ได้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 ครับได้
หรือว่าขนมาให้เลย
แต่ตอนนี้สารพวกเรามี
ได้น้ำไหม
ถึงภารกิจในครั้งนี้ค่ะ กับการตั้งศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงที่แห่งนี้ค่ะ
นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเรียนนะครับต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมฝนหลวงนะครับการบินเกษตรนะท่านอธิบดีสุพิษพิทักษ์ธรรมนะแล้วท่านผู้อำนวยการสินชัยนะครับผู้อำนวยการฝนหลวงภาคใต้นะที่ให้การสนับสนุนจังหวัดชุมพรนะครับก็ผมก็คุย กับท่านอธิบดีท่านก็เป็นห่วงนะครับก็บอกว่าส่งผอ.ฝนหลวงภาคใต้มาดูที่นี่นะฮะแล้วก็จะปฏิบัติการ ทำฝนหลวง จนกว่าฝนจะตกนะฮะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวชุมพรนะครับตอนนี้ก็ระดมเครื่องที่มานะปกติเดิมเนี่ยเราใช้เครื่องของทหารที่สุราษฎร์แล้วเครื่องของหน่วยที่ประจวบนะครับตอนนี้เราก็ต้องบินกลับไปเติมน้ำมันไปเติมสารที่นู่นตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะทางกรมฝนหลวงกรุณาปรับใหม่นะครับปรับแผนมาใช้สนามบินชุมพรเนี่ยซึ่งต้องขอบคุณทางท่าอากาศยานทางกรมท่าอากาศยานนะให้ให้ที่นี่เป็นที่ตั้งฐานนะครับแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็เติมสารพอหมดก็ลงมาเติมสารแล้วขึ้นไปบินวนกันใหม่จนกว่าจะฝนจะตกนะฮะซึ่งวันนี้ท่านผอ.สินชัยท่านก็บอกนะว่าวันนี้เริ่มขึ้นไปทำแล้วเพราะมีเมฆอยู่นะก็จะทำพอหมดจะทำจนกว่าฝนจะตกให้ได้นะเพื่อเติมน้ำเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง ชาวชุมพรนะครับซึ่งซึ่งกราบเรียนนะว่า ตอนนี้สภาพอากาศวันนี้ก็น่าจะเอื้ออำนวยพอสมควรนะครับแล้วว่าเราใช้เครื่องปฏิบัติการวันนี้สองลำสองลำแล้วก็บินตลอดทั้งวันนะครับก็น่าจะมีผล ที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ชุมพรนะครับแล้วกราบเรียนนะว่านอกจากนี้นะฮะทางจังหวัดเองนะ ตอนนี้ก็แบ่งกันนะว่าพื้นทางผมเองท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทางท่านอำเภอก็ลงดูพื้นที่ที่มีปัญหา ขาดแคลนแหล่งน้ำหรือแหล่งน้ำตื้นเขินที่ไหนที่เติมน้ำได้เรา เราใช้เครื่องสูบเติมน้ำให้ในหลายพื้นที่ที่ไหนที่ถ้าขุดลอกแล้วก็แหล่งน้ำออก ก็ขุดลอกให้นะครับซึ่งวันนี้นะครับปฏิบัติการเนี่ยที่ท่านผู้อำนวยการสินชัย พุ่มตำบลนะครับมา ควบคุมสนับสนุนการปฏิบัติการนะอยากจะให้ฟังท่านพูดหน่อย
ครับสำหรับการปฏิบัติการฝนหลวงครั้งนี้นะครับผมในวันนี้นะครับศูนย์นะครับได้สั่งขึ้นบินปฏิบัติการนะครับช่วงเช้านี้เราก็เห็นแล้วสภาพปกติสภาพอากาศเนี่ยเอื้ออำนวยเราก็ไปบินให้บริเวณพื้นที่อำเภอท่าแซะนะครับอาอาจจะบิน เข้าไปในส่วนของบางสะพานก็เกิดประโยชน์เพราะว่าบริเวณนั้นก็เป็นบริเวณเหนือลุ่มรับน้ำด้วยเหมือนกันนะครับประโยชน์ที่ ทั้งสองจังหวัดจะได้ก็มีอยู่นะครับโดยเฉพาะอำเภอท่าแซะซึ่งเป็นอำเภอที่ กำลังวิกฤตอยู่ในเรื่องของน้ำนะครับตอนนี้ในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ย ก็มอบหมายให้ทางหัวหน้าหน่วยนะครับเป็นผู้วางแผนวันนี้ก็ได้บินขึ้นไปแล้วนะครับเห็นสภาพดี นะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มแรกของการปฏิบัติการฝนหลวงที่จังหวัดชุมพรนะครับก็ได้ เน้นย้ำในนโยบายที่ท่าน อธิบดีท่านสุพิษนะครับ เน้นย้ำว่าการทำฝนในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ยควรทำฝนแบบเต็มอิ่มก็คือมีโอกาสทำแล้วก็ทำให้ไวทำให้เร็วนะครับก็เป็นไปตามนโยบายวันนี้ผมถึงได้ตัดสินใจขึ้นบินในช่วงเช้านี้เลยครับผมครับ
ในระยะเวลากี่วันแบบนี้ครับ
ในการคาดการณ์นะครับจริงๆแล้วการทำฝนเนี่ยนะครับเราใช้ข้อมูลที่หลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็เป็นที่ทราบดีครับกรมอุตุก็ได้เตือนแล้วว่า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เนี่ยโอกาสพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้หรือทั่วประเทศเนี่ยน่าจะมีฝนนะครับตกเราใช้โอกาสนี้แหละครับที่เป็นโอกาสที่จะเพิ่มนะครับประสิทธิภาพการตกของฝนตามธรรมชาติเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ ที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับจะได้รับน้ำฝนจากการที่ไม่มีฝนตกมาเป็นระยะเวลานานนะครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ดีเรียนท่านพี่น้องประชาชนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวงกับฝนที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ยคือฝนตัวเดียวกันเพียงแต่ว่ากระบวนการทำฝนเนี่ยมันเป็นเร่งกระบวนการเกิดตามธรรมชาติแล้วให้ลงสู่พื้นที่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยธรรมชาติตรงส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นความชื้นกำลังลมนะครับข้อจำกัดจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แคบเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าฝนทำฝนด้านตะวันออกแล้วมาตกในทะเลอันนี้มีโอกาสเพราะฉะนั้นในการวางแผนเนี่ยเราต้องมีความรัดกุมนะครับแล้วก็เน้นย้ำอย่างยิ่งว่าตอนนี้คือทำไงก็ได้ให้ฝนตกเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศ ท้องฟ้าของพื้นที่น่านน้ำของจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับผมมีฝนตก นะครับแล้วก็มีความชื้นสัมผัสก็จะง่ายต่อการปฏิบัติการฝนหลวงในวันต่อๆไปด้วยครับผม
ครับจากการ
อย่างนี้ครับอย่างท่านที่ท่านผู้ว่าบอกไว้นะครับว่าแล้วก็ท่านอธิบดีได้มอบ นโยบายไว้ครับว่าทำจนกว่านะครับปัญหาที่นี่จะคลี่คลายแล้ว ทางจังหวัดชุมพรเนี่ยจะมีน้ำเพียงพอนะครับถึงแม้ว่า พื้นที่อื่นนะครับเราก็จะมีความต้องการอยู่เราก็จะพิจารณาตามนโยบายเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่อยากให้เกิดความเสียหาย ถึงขั้นรุนแรงในแต่ละพื้นที่นะครับแต่ณวันนี้จังหวัดชุมพรเนี่ย เราเห็นว่ามันวิกฤตจริงๆท่านอธิบดีและท่านผู้ว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยครับผมก็ได้ประสานความร่วมมือกันนะครับเห็นพิจารณาแล้วก็มอบหมายให้ผมเนี่ยทำหน้าที่ ตามนโยบายที่ท่านสั่งการครับผม
ตกในหลายพื้นที่นะท่าแซะอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าที่สวีเนี่ยตกหนักแต่ระยะเวลาในการตกเนี่ย
ครับ
น้อยไปนิดเดียวบางที สิบห้า นาทีแบบตกแบบหนักเลย แล้วก็ถูกพัดไประนองต่อไปเลย
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ตกนะ
ก็ใช้ได้ครับ
ครับผม
ตกมา
จริงๆเรียนอย่างนี้ครับว่าพอถ้าถ้าสื่อมวลชนมีโอกาสขึ้นไปบินกับผมเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆฝนมันตกแต่ด้วยจากว่าอุณหภูมิระหว่างฐานเมฆที่มันตกมากับบน พื้นโลกเราเนี่ย มันมีความร้อนอยู่เพราะฉะนั้นฝนที่ตกมามันระเหยไปหมดก่อนที่จะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าฝนมันตกมาเป็นละอองไอ้ตรงนี้ก็ต้องเรียนย้ำว่าจริงๆกระบวนการการทำฝนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้พระราชทานให้กับ พวกเราชาวไทยไว้เนี่ย มาทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพียงแต่ว่าเราต้องอาศัยจังหวะโอกาสนะครับการทำฝนเป็นศิลป์และศาสตร์ศาสตร์และศิลป์ที่เราจะต้องนะครับเลือกใช้ให้ถูกกับช่วงเวลาครับผม
ขอบคุณมากครับ